To all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys.
ก็มาเล่นเกมStick Run นะครับ ก็เป็นเกมคลาสสิกอันหนึ่งที่มันเล่นนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับจะไปเล่นนะ single player ก่อนนะครับ ก็ครับอู้ดูน่าเกรียนๆหลบสาคล้ายๆ free running โอเคกระโดด กระโดด ไปเล่น multiplayer กันStick Bro นะครับ ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้ครับเล่นกับเพื่อนก็ได้ก็แชทนะ Hi เขียนไปเขียนแชทไปนะครับอ๋อเขียนไม่ได้ โอเคเขียนได้ Hi ครับก็ search เกมนะครับ ก็เอา Battle Game Ready นะครับ เริ่มเกมกันเบยเกมหนุกเอ้ยเพลงหนุกมากโห มีแต่คนเทพครับ ชุดสกาเลเก้ โอเค แปะตาย ลืมกระโดด no กด ready เพื่อ next round นะครับอุ้ยได้ที่0เอ้ยได้ที่4ได้0แต้ม ได้ที่1ได้3แต้ม ได้ที่2ได้2แต้ม ได้ที่3ได้1แต้มนะเราต้องแอะตายอีกแล้ว no โอเคเกมนี้ก็สำหรับเกมนี้ก็ได้แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวไปเกมอื่นนะครับ ก็ดูซิว่ามันมีอะไรเกมที่ดีกว่านี้ไหมครับ